นิทานเรื่อง เจ้าปลวกจอมตะกละ เรื่อง Jeeranuch จินา กราฟิกและเสียง ยุพินพรเงินทองแดง เสียงบรรยาย เพชรรัตน์เรือนสัง ในป่าแห่งหนึ่งที่ซึ่งสมบูรณ์ ต้นไม้เพิ่มพูน พืชนานาพันธุ์ เจ้าปลวกตัวอ้วน ดูล้วนสุขสันต์ อยู่มาทุกวัน แทะเปลือกไม้กิน หิวหิวหิวจัง ไม่ยั้งกินสิ้น อย่างอร่อยลิ้น กินอย่างมูมมาม จากต้นสู่ต้น เวียนวนจนลาม ต้นไม้สวยงาม เฉาตายหมดกิน ตื่นนอนขึ้นมา เริ่มหาทั้งวัน ต้นไม้เหล่านั้น พลันหมดสิ้นไป รีบกลับมาบ้าน สะท้านทรวงใน กัดแทะบ้านไม้ หลับไหลทันที ตื่นนอนอีกครั้ง เสียงดังรีบหนี ฝนตกหนักดี ไม่มีบ้านอยู่ ตัวเปียกหนาวสั่น ตัวสั้นคุดคู้ น้ำพัดพาอยู่ บ้านหลังใหญ่โต ฉันรอดตายแล้ว ไม่แคล้วผอมโซ ด้วยความโมโห กัดแทะทันที โอ๊ยโอ๊ยปวดฟัน นี่มันเหล็กนี่ คิดย้อนอีกที ไม่สมอุรา กลับไปบ้านเดิม จึงเริ่มปลูกป่า ต้นไม้กลับมา อุดมสมบูรณ์ เจ้าปลวกอาศัย อยู่ได้ไม่สูญ ความสุขเพิ่มพูน อยู่อย่างพอเพียง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ถึงการเป็นอยู่อย่างพอเพียง รู้จักเพียงพอและความพอดี